มางานเอ่อเมน เมน
เกียรติให้กับงาน
ใช่ครับเป็นกิจที่ได้ร่วมงานครับใช่
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างพอมันมีกดได้เดินพรมผ่านแฟนคลับมาเมื่อกี้
โอ้โหก็วันนี้แฟนคลับมาหาทุกคนเลยครับ ก็รู้สึกดีใจครับดีใจที่ทุกทุกคนมาหากันเยอะทั้ง
อ่า อ่า
ไม่ใช่มาหาแค่ผมนะมาหากันทุกคนเลยเยอะมากเยอะมากครับ
เออ รู้สึกไหมว่าแฟนคลับเราเยอะขึ้น เรารู้เรื่องไหม
ก็ ก็รู้สึกครับก็รู้สึกแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยกล้ามั่นใจว่าเป็นแฟนคลับของเรา
เออ
เพราะว่าเพราะว่าเราก็เหมือนเพิ่งมาใหม่แล้วแบบเขาก็แบบมีแฟนคลับกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้รู้สึกมั่นใจว่า
เออ
ว่าเขาแบบเป็นแฟนคลับเราจริงๆอะไรเงี้ยเออครับแต่ว่า
แต่เราก็เราก็พอรับรู้ได้ว่าตอนนี้กระแสเรากำลังมาแรงจริง
ใช่ใช่ครับก็ก็ดีใจดีใจแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ผมกับอ่าสกายครับก็ตอนนี้ก็รู้สึก
ๆเออ เออ
รู้สึกแบบดีใจอ่ะแบบทำตัวไม่ถูกเออตอนนี้ทำตัวไม่ถูกไม่รู้ว่า
เออ
ต้องต้องเริ่มตรงไหนยังไงหรือว่าต้อง
ใจไงแล้วทำตัวยังไง
ต้องดูอะไรหรือต้องทำตัว <laughs> เออแต่ก็จะพยายามเป็นตัวเองเหมือนเดิม
เออรู้สึกยากขึ้นไหมในการใช้ชีวิตพอกระแสมาขนาดนี้สำหรับนานี่เอง
มัน ก็ไม่ยากครับพี่ผมก็ตื่นมาปกติครับมันก็ไม่รู้ว่าก็ทำเหมือนเดิมทุกวันนะครับใช่
เออ วันนี้เวลาออกไปไหนมาไหนคน สังทักเรามากขึ้นไหมสังเกตแบบเอ้ย
เออ ไม่ไม่รู้ว่าคนจำได้หรือเปล่าใช่แต่นี้ไม่รู้ว่ามีคนรู้จักเพิ่มไหม
อืม
ยังยังไม่ค่อยได้ออกไปไหนครับช่วงนี้ทำงานใช่เดี๋ยวอยากลองเดิน
อ่า
test ดูเหมือนกัน
ต้องต้องต้องลองลองเดินตลาดสักวัน
ครับผม ครับผมอยากลองเดิน test ดูเหมือนกันว่าจะมีคนรู้จักไหมอ่ะใช่ครับ
นะ เออ เป็นไงฮะกับการทำงานในวงการมาจนถึงจุดนี้รู้สึกว่าถึงจุดที่เราเริ่มประสบเริ่มมีเริ่มแบบว่าเออเริ่มมั่นใจหรือยังกับกับจุดที่เรายืนอยู่เลย
ครับ เริ่ม เอ่อจริงๆอันเนี้ยทำงานมาห้าห้าปีห้าปีนิดๆละก็
อ่า
รู้สึกว่า ก็เหมือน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 ตัวเองมีชื่อเสียงขึ้นอะไรเงี้ยพอกับผลงานเรื่องเนี่ยครับก็รู้สึกดีใจครับดีใจตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบให้การ support เราจริงๆครับ
อืมทีนี้พอว่าทุกคน หันมาชื่นชอบแล้วเราต้องเรื่องงานเราต้องจริงจังมากเพิ่มขึ้นไปอีกไหมจากที่จริงจังอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ต้องต้อง ต้องจริงจังครับต้องจริงจังเพราะเราเราไม่อยากให้ เราเราไม่อยาก
ให้เขาพูดไป
เราไม่อยากให้แบบแฟนคลับเสียใจใช่ใช่ครับ
อ่า ผลงานต่อไปที่เราจะได้ที่เรื่องนี้ใกล้จะจบแล้วสกูลเบอรี่
ครับ ก็เรื่องนี้ใกล้จบแล้วอยากให้ทุกคนไปดูครับเพราะว่าอีกสองตอนเองครับอีกสองตอนเองแล้วกว่าผลงานใหม่ผมจะออกกลัวทุกคนลืมอะครับใช่กลัวทุกคนมามาอยู่ด้วยแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปแล้วอะแล้วเออใช่
อืม อ่า ไม่ไม่ไปมึงช่วงนี้งานอีเวนต์น่าจะมารัวๆหลังจากนี้
เขาเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเดี๋ยวผมอาจจะมีงานอีเวนต์รัวๆอย่าเพิ่งไปไหนนะครับถ้าใครว่างๆก็มาหากันใช่ครับเออแต่รอลูกค้า
อ่า
firm ก่อนครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่า firm ไหม ใช่
จริงจังมาก
แต่ว่ารอรอ
เออ เป็นไงบ้างถ้าเกิดว่าเออเราจะต้องออกมางานแล้วเออเยอะๆเตรียมเตรียมตัวเตรียมกายยังไงด้วยอ่ะการทำงานด้วยละครก็ต้องถ่ายซีรีส์ก็ต้องถ่าย
เตรียมตัวเหรอครับผมผม
อีเวนต์ด้วย
พยายามหล่อหล่อให้ได้ที่สุดอะพยายามหล่อให้ตรงปกที่สุดอะครับเออผม
เออ
กลัวกลัวออกมาแล้วโทรมแล้วแบบโอ้โหคนมาหาเราแล้วผิดหวังอะไรเงี้ยก็พยายามดูแลตัวเองพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเตรียมพร้อมร่างกายให้ดีที่สุด
เออ ทุกวันนี้คือหล่อมากเลยนะนานี้
จริงเหรอครับ
เออจริง เออว่าต้องเออ
ก็ดีใจครับดีใจขอบคุณมากครับ
อ่ะเอาต่อไปต่อผลงาน
ใครแซวเหรอหล่อไม่ตรงปก
เออ
น่าจะคิดเองครับกลัว
เออ
มองในกระจกแล้วดูว่าวันนี้มันดูโทรมจังเลยอะไรเงี้ยใช่
แต่ว่าเรารู้สึกไหมว่าเราแบบว่าหล่อขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มีบ้างครับมีบ้างก็อาจจะมองตัวเองในกระจกแล้วแบบเออเหมือนว่าวันนี้หล่อผิดปกตินะอะไรเงี้ย <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ย ชอบแกล้งอ่ะ
งั้นแสดงว่าวันนี้คือหล่อพร้อมที่จะแบบว่าออกทุกงานแล้วแน่นอน
ต้องพร้อมครับเพราะว่าไม่งั้นไม่มีไม่มีงานแน่นอนครับก็ต้องต้อง
ไปไปชีวิต ชีวิตจะเปลี่ยน
ต้องหล่อใช่
อ่ะโอเคงั้นได้นานี้ฝากผลงานกันครับ
ครับก็ฝากซีรีส์ในปัจจุบันนะครับก็ High School Frenemy นะครับมิตรภาพคาบศัตรูนะครับก็
ใกล้จะจบแล้ว
ใกล้จะจบแล้วนะครับ week ตอนนี้ก็ on มาถึงตอน อี พี ที่สิบสี่แล้วนะครับก็ความเข้มข้นแบบใกล้ใกล้จะถึงจุดสุดท้ายแล้วก็อีกอีกสองตอนนะครับใน week หน้าก็ถ้าใครว่างก็ขอขอเชิญชวนให้ไปดูพวกเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้านะครับนันนี้ก็จะมีซีรีส์เรื่องมูเตเลิฟนะครับแล้วก็เรื่องอ่ามูเอ้ยอูนะครับกับสกายนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับมีอะไรอัปเดตใหม่ๆแน่นอนครับ
สองอย่าง โอเคขอบคุณครับนานี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นานี้เอาสิเอาสิเอาสิ นานี้หล่อมาก
หนึ่งสองสาม รับแล้ว
แนวตั้ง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 นานี่นี่แนวตั้งแนวตั้งแนวตั้ง
โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ
ตรงปกที่สุดแล้วเธออ่ะ
หล่อที่สุดแล้วค่ะ
ครับ
อินเสิร์ตอย่าง เดี๋ยวเจตอนเจจะเข้า พี่ตา insert แล้วใช่ไหม พี่ตา insert แล้วใช่ไหม เจพิพัฒน์
ครับ
พี่หลานมา เจพิพัฒน์ก่อนที่จะห้องนี้อวยพรปี ครับไม่อวยพรปีใหม่สัมภาษณ์เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป อวยพรปีใหม่ชาวเพจปี โอเคชาวเพจโอเค สามสองหนึ่ง
ได้ครับ
โอเคเรียบร้อยเจขอบคุณครับเดี๋ยวเจอที่โรงเรียนระหว่างรอไง